สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้
สวัสดีจ้าพี่น้อง
พาเข้าป่าหาเห็ดอีกเหมือนเดิมพี่น้อง แต่ไม่รู้ว่าจะหมานเห็ดอะไร เราไปติดตามรับชมกันเลยไป แต่เจอแล้วเห็ดน้ำหมาก ดอกแรกเห็ดหมานก่อนพี่น้อง มึงดอก
ดอกงามขนาดเราบ่ต้อม
ดอกสวยนั่นเลย ใหญ่ๆสวยๆนู่นอีกดอกนึง ตามมาต้อมมา
เห็ดน้ำหมาก
เห็ดน้ำหมาก อีกคนเขาเรียกว่าเห็ดแดง ได้สองดอกเลยพี่น้องโอ้
ไม่ยัง
เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้ง
ใช่ไหมเนี่ยสะลุง
ไหน
เห็ดอะไรเนี่ย
แม่นนะ
ฮะ
โอ้ยเห็ดผีเบื่อ
แม่นบอก
อืมไป
ไปหาต่อ
เห็ดน้ำหมากจ้ะพี่น้องเห็ดไข่ยังบ่บ่ต้อง มีเด้
เห็นเห็นอยู่ดอกดอกน้อย มีเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งอันนี้ ดอกสวย มีเห็ดไข่ นี่เห็ดไข่ ดอกน้อย ไปหาต่อพี่น้อง โอ้ดอกสวยขนาดเลย
ดอกบางใหญ่นะบ่ต้อง
แซ่บขนาดนี้เห็ดผึ้งอันนี้
ผึ้งทองแดง
แซ่บแซ่บ
ไป
ต้มมักขนาด
หาต่อจ้า เจอเห็ดผึ้งอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดไข่ยังบ่เห็นเลยเนาะบ่ต้องเห็ดเอาเห็นดอกเดียวเนาะ
อืม เห็นดอกเดียวเห็ดผึ้ง
ไปหาต่อ เรามาเห็ดหมากจ้ะพี่น้อง ดอกงามเนาะบ่ต้องเนาะ
ดอกใหญ่ ที่สวย
ดอกใหญ่ๆสวยๆฟ้าปานเห็ดก่อพี่น้อง เบิ่งเลย ดอกบ่ใหญ่เนาะบ่ต้องเนาะ นะ <laughs>
ดอกใหญ่ขนาดเลย
ยอดเอาสองดอกพุติ
สองดอก
เอ้ย
ดอกนี้หักแล้ว
เอาเก็บละ
เบิ่งดอกอะ
ปานเห็ดก่อเนาะบ่ต้อง
อวบๆอะ
เห็นจังดอกนี่
มีนู่นอีก
มีบ่
มีอีกดอกสวยอะ
ไปหาต่อจ้า โอ้เดี๋ยวเห็นตะไคร้เนาะบ่ต้อม เดี๋ยวเห็นตะไคร้แล้วจ้ะพี่น้อง
ดอกสวยขนาดเลย
อืมดอกมันใหญ่ ดอกมันใหญ่พี่น้องพุ่นน่ะ เก็บบ่ต้อม
ดอกสวยขนาดเลยพี่น้อง ไปหาต่อ
หมากกระดุมเสือจ้ะพี่น้อง กินได้เด้อจ้า หวานได้ บ้านสาวลุงพากิน อยู่ภาคใต้ก็มีคือกันจ้ะ กินก่อนจ้ะพี่น้องหืม
เห็ดไข่
เห็ดไข่บ่ ดอกบางใหญ่จ้ะพี่น้อง เห็นดอกเดียวบ่ปะตอม
เห็นดอกเดียว
มองละดอกเนาะ จ้ะพี่น้อง ดอกบางใหญ่ เอาเคาะเข้าไป
เคาะมันเป็นมด
บ่
ดอกสวย ได้หน่อยเดียววันนี้
ไปหาก่อน
ฮะ
บ่ตอมพ้นห้องพี่น้อง
มาพี่มาพี่ เบิ่งของสวยๆงามๆพี่
อย่างบ่ต้องเห็ด
ไข่เห็ดระโงก
โอ้ พี่น้องไข่เห็ดระโงก
เฮ้
อือ จักไข่
นี่ หนึ่งสองสามสี่
บ่
พี่อีก นี่นี่ห้า นี่หก นี่เจ็ด เกือบสิบดอกพี่น้อง
บ่เอา เก็บก่อนบ่ต้อง
เก็บก่อนเก็บก่อน โอ้ย อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ไม่ใช่ <laughs> เห็ดระโงกของแท้นะพี่น้องอันนี้ และแล้วเราก็ได้เก็บบ้าง <laughs> ถ้าสลุง
จ้า ดอกยังบ่งามปานใดเนาะบ่ต้อง
งูงามมันใด
ดอกยังบ่ใหญ่บ่แม่นบ่งามพี่น้อง ไข่ไป
สี่ดอก
ยังมีบ่ปิดไว้เด้อ
มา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 ได้เร็วสลุง
จ้าพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง
นี่ เบิ่งพี่น้อง
จะได้ดอกบัวโฮมเนาะบ่ต้อง
เป็นไข่เอาก่อน เจอไข่ก็เอาไข่แล้วสลุง
เก็บก่อนเนาะ
เห็นแต่พัง ทางภาคอีสาน ได้เก็บโอ้ยปะตอมสะอ่อนเลย
จะไปเก็บบ่
อยากไปเก็บน้ำ แต่มันติดกับโรคโควิด นี่ครับไป
เจ้าคือบ่เอาขี้ดินออกเจือๆนั่นน่ะ เฮ็ดอะมะ ดอกงามเนาะบ่ตอมเนาะ
ดอกสวยๆเลย
อือหือพี่น้อง
ดอกกำลังสวยๆพี่น้อง
ไปหาต่อ
ปิ้งตำเจียวแซ่บ
หาจ้ะพี่น้อง
เห็ดมาอีกแล้ว ดอกเดียวดอกสวย
เฮ็ดก่อได้บ่กี่ดอกเนาะบ่ตอมเนาะ
ดอกสวยขนาดเลย
ไปหาต่อจ้า เห็ดระโงกจ้ะพี่น้อง แต่บานแล้วอหย่างเฮ็ดมะหมากน้ำติโออยู่ใกล้กันเลยเนาะ
น้ำหมาก
จ้ะพี่น้อง เอ้ย
ดอก บานแล้ว
เสียดายนะบ่ต้อม
ตัดไหม
ฮักเลย บานเลย
หักแล้ว มีอีกว่าเหรอลุง
บ่มี มีแค่นั้นแหละ
สองดอกเองเหรอ
นั่นแหละ
หลงมายังไงเนี่ย
จักลงมาจังได แต่เจ็ดแปดดอกเมื่อกี้ก็จักลงมาได้จังได
ดอกสวยเนาะสลุงเนาะ
จ้ะ
ไปหาต่อสลุงเผื่อเจออีก
ฝนก็ตกฝนก็ตกดุฝนเอาบ่ต้อม
จ้า
เนี่ยเฮ็ดอะหมา
เน่า
ได้ปะนั่งวะ
เน่าเอาไม่ได้ไป
ไปไปหาต่อ เห็ดน้ำหมากจ้ะพี่น้องดอกงามขนาดเลย นี่ สะออนเด้อจ้าดอกยังงามอยู่ หาต่อจ้าพี่น้อง อุ้ย พูดนี่อีกดอกนึงพี่น้องพูดนะ นี่นี่ อ่า อืม ดอกพี่น้องงามขนาดปานเห็ดก่อด้วยจ้ะ หาต่อจ้า หาจ้ะพี่น้อง โอ้ยเห็ดก่อสะก่อน เห็ดก่อว่าแต่เห็ดก่อเลยพี่น้องขอโทษขออภัยจ้ะว่าพิษ เห็ดไข่สะก่อได้สองดอกแล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดน้ำหมากลูกเห็ดแดงจ้า นี่จ้ะพี่น้อง ดอกงามขนาดเลยเนี่ย สุดยอดจ้ะพี่น้องดอกงามขนาดเลย หาต่อจ้ะพี่น้อง เห็ดไข่จ้ะพี่น้อง ดอกงามเท่าไหร่มาตอม
ดอกมันสวย ดอกงามขนาดเลย ไปบ่ต้อมเห็นเห็ดน้ำหมากไปสองดอก ไปสลุง
เห็ดน้ำหมากอีกแล้วจ้ะพี่น้องดอกใหญ่ขนาดปานเห็ดก่อนะบ่ต้อง
ปั้นเห็ด ปั้นเห็ดก่อนี่ โผ
ดอกบ้างใหญ่ๆพี่น้องไป มีอีกบ่
อีกดอกนึง
โอ้ งามขนาดนั้นบ่ต้อม
ดอกสวยขนาดเลย
สวยขนาดพี่น้อง
ไปหาต่อสลุง
ปวกจ้ะพี่น้องดอกเดียวโคโล เอ้ยออกหลายคือเพิ่นก็บ่ได้เนาะพี่น้อง นี่จ้ะ เพิ่นห้องเห็ดปวกแม่ไม้ เห็ดน้ำหมากจ้ะพี่น้อง ไปหาต่อจ้า เห็ดไข่เราจ้ะพี่น้อง
ดอกสวยๆเลย ปิ้งเนาะสะลง
จ้า สาวลุงหาสุดหักกะสาวลุงต้มเอาเด้อจ้ะพี่น้อง
ปิ้งมาต้มมาหอม
ปิ้งจะอร่อยกว่าไปหาต่อมาจ้ะ ไข่อีกแล้วจ้าโอ้ดอกบางใหญ่แล้วบ่ต้อม
ดอกใหญ่ ออกบ่หลายเนาะ
จ้า ไป หาต่อจ้ะพี่น้อง เห็ดไข่จ้ะพี่น้อง ดอกบ่ใหญ่เด้อจ้ะ แต่เอาก่อน สำเร็จกับพอดีเซฟเด้อจ้า หาต่อจ้า เห็ดไข่อีกจ้ะพี่น้องแต่ดอกบ่ค่อยงามจ้ะ โอ้ยเปื่อยแล้วนี่ เมาจ้ะเวทเสื้อ มาอีกแล้วจ้ะพี่น้อง
สองดอกคู่เลยพี่น้อง
สองดอกคู่เนาะบ่ต้อม
ดอกนี้ดอกปักใหญ่ ดอกใหญ่ขนาด ยังแข็งอยู่เลยพี่น้อง สวยเนาะ
จ้า
ไป
ไปหาต่อบ่ต้อม
ไป
เก็บเห็ดก็จะพี่น้อง
เห็ดปวก
ดอกงามขนาดเลยดอกนี้เนาะบ่ต้อม
ดอกสวยน่าเลย
ไป
ไปหาต่อจักหน่อย นี่ผลงานของวันนี้
มาอยู่เด้อจ้ามานี่เนาะบ่ต้อมไปหาต่อจ้า ต้อม ไข่ให้ละโงกจ้ะพี่น้อง
เอาก่อนเนาะ ดอกสวย
ตัวหันเดเอาไว้บ่เอาไว้ซะ ทำอะไรบ่จ๊ะ ดอกเดียวเนาะ
ดอกเดียว
เดี๋ยวเราค่อยมาเอาดอกเดียวพี่น้องจ้า ไป
เห็ดผึ้งข้าว
ดอกเดียวเนาะ
ดอกเดียวบางคนก็เรียกเห็ดผึ้งขาลายสลงขาจะลาย
บ่
ไปหาต่อ
ไปหาต่อ ไปได้เนาะบ่ต้อง ดอกมากใหญ่พี่น้องนะ
ดอกเดียวขนาดเลย
เดี๋ยวเก็บเห็ดก่อคือเพื่อนเด้เนาะบ่ต้อง
ผมมีเห็ดกอเก็บเห็ดน้ำหมากแทนสะลง ดอกใหญ่คือกัน
จ้ะไป
บางคนก็เรียกเห็ดแดง มาสิสะลง เห็ดไข่เห็ดไข่เจอเห็ดไคลอีกแล้ว ดอกสวยๆเลย ขาเป็นขาสะลง
มีดอกเดียวนี่ติ
เห็นดอกเดียว
หายากยากเลยจ้ะพี่น้องเห็ดปักใต้เนาะบ่คือแถวอีสานเนาะบ่ต้อง
โอ้สะออนแถวอีสาน
ไป
ออกหลายขนาด
หาไปเลย
สารพัดเห็ดเลยอะ อยากกลับก็กลับมาได้เนาะสลุง
จ้าโควิดหลายจ้ะพี่น้อง ไปเฮาก็ได้
ไปนี่ หลายเนี่ย
หลายอยู่มื้อนี้ เฮ็ดดอกเดียวเนาะบ่ต้อมไข่เดียวเนาะ
อืมใช่
คือสิออกจังซี่ล่ะ
คือออกเบี้ยวอย่างนี้สลุง
บ่รู้แล้ว เห็ดละโงก
แม่นแม่น
ไปหาต่อเฮาก็ได้
ไปหาต่อ
น้ำหมากอีกแล้วจ้ะพี่น้องสองดอกมองเดียวเลย สองดอกพี่น้องหาต่อจ้า จ้ะพี่น้องผลงานของเฮาเนาะบ่ต้อมจากเห็ดไข่เห็ดผึ้ง
จ้า เห็ดน้ำหมาก
เห็ดน้ำหมาก แล้วก็
เห็ดระโงก
เห็ดละโงกเนาะ
เห็ดรวมพี่น้องวันนี้ แต่ก็ถือว่าหมาน
เห็ด เห็ดปวกน้ำเด้อพี่น้องเนาะบ่ต้อม
วันนี้ถือว่าหมานหมานก็ทุกวันเนาะสำหรับที่เราขึ้นมาหา
จ้า ไปเฮาก็ได้
ไป เข้าแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อม ออนิวชาแนลเลยนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยพี่น้อง รอชมคลิปหน้าพี่น้อง วันนี้บ่าวต้อมกับสาวโล่งขอลาไปก่อนวันนี้ก็สวัสดีครับ รอชมคลิปหน้าพี่น้องไป
สวัสดีจ้ะพี่น้อง